หัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผลิตภัณฑ์อาหารตราซีพี
ทำไงคะ
มีหมวกใส่
ใส่ไปที่ศีรษะ
ใส่ที่ศีรษะ
แล้ว
มีเข็มขัดคาดเอว
คาดทำไมอ่ะ
คาดเอาไว้นะฮะห้อยตุ๊กตาเพราะมันเป็นเทรนด์ใหม่ฮะ
อ๋อ
มัดเอวไว้เลยไว้
มันจะห้อยอย่างงี้
ห้อยยาวเลย เลือกน้ำสีใดที่คุณชอบก็ได้แดงเหลืองเขียวใส่ไปในศีรษะท่านให้เต็มในทีมหลังจากจับคู่แล้วนะฮะมีสามท่านที่เหลือด้วยเป็น3ท่านไปทีละท่านเลยตามทางไปเวียงเวียงเวียงห้ามใช้มือ
เวียงอะไรฮะเวียง
ตุ๊กตานี่แหละ
ให้
ประเด็นด้านนี้แหละให้ข้ามไปตรงคานนั้นเท่านั้นเอง ถ้ามันจะไม่ถึงก็ไม่ได้ต้องข้ามไปปุ๊บอยู่ข้างบนระหว่างนี้ประคองน้ำให้ดี พอได้จากนั้นปุ๊บคุณก็เดินทางข้ามคานนี้ไปผ่านไปถึงช่องแดงทางด้านโน้นแล้วเทไปใส่โหล
เทให้ถูกสี
แล้วกลับมาแตะเพื่อนของท่านคนที่สองก็ไป
ต่อ
ใส่เติมให้เต็มตามขีด
แล้วนับจากอะไรฮะให้เต็ม
เวลาใครน้อยที่สุดไม่ต้องเต็มมาตามขีดเส้นที่เราขีดเอาไว้
แค่นั้น
ใครน้อยสุดก็ชนะ แต่ระหว่างทางที่ข้ามเจ้าเส้นคานนี้ไปเนี่ย
มีอะไรไหม
มีลูกบอลมาหา เพื่อนๆจะมาทำให้ท่านได้มีความสนุกสนานซัดไอ้ตรงหัวศีรษะของเราอ่ะ
อย่างนี้ไม่น่าจะเต็มสักที
ให้น้ำกระเพื่อมไปถึงนู่นนะฮะ เอาละการจับคู่มีผล
ค่ะ
เลือกคู่ดีๆมีผลมีผล
นะ
1 2 3เลือกแล้วครับไป
แล้วได้ก่อนมา
ผมขอเลย
คนนี้ผมขอเลยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาเลยขาดให้เข้ามานะ ใครเข้ามาเดี๋ยวจะตาย
ไอ้พวกเมายาบ้าแล้วติดยาเสพติด
ผมตั้งใจเลยว่าจะเลือกคนเขาแน่นอนเพราะว่าตุ๊กกี้กับเอ๋คังคกเนี่ยถ้าจะได้เสียกันเนี่ยจะกลายเป็นลูกออกไปตุ๊กแกแน่นอน วิเคราะห์นิดนึงวิเคราะห์หน่อยนึงเพราะว่า คงไม่ได้แน่คนนี้
เพราะ
เมื่อกี้ตอนแรกจะเลือกแล้วไงพอเข้าไปอุ้มเนี่ยถึงไม่รู้ว่าจักรแร้เหม็นมาก
จบกัน
กินตัวแรงผมเปลี่ยนคนดีกว่า
ไหม
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนดูครับเปลี่ยนดูครับ
เปลี่ยนไปไหนอ่ะ
ใครเลือกใครอยู่ตอนนี้ใครเลือกใครครับ
ผมเลือกพี่เท่งดีกว่า
ไม่แล้วคุณไปมองหน้าคนนั้นทำไม คุณไปมองเขามีความหวังทำไม
คือเราว่าผมมองเนี่ยคือให้รู้ว่าผมก็ยังให้เกียรติพี่ยังมองพี่อยู่นะพี่แต่พอคิดแล้วคิดไปมาแล้วพี่แบบพี่ต้องเป็นภาระผมอีกคนนึงแน่เลย
อะไรหรอกตามสบายว้าว
สำคัญเขาจะต้องเล่น3ครั้งแผลต้องทุกคน
ไม่เป็นไรครับก็ทำงาน ปกติผมอยู่แล้ว สบายชิวๆ
ตกลงเลือกแล้วเรียบร้อยเอ๋
ครับผมอยู่กับพี่เท่ง
ครับอยู่กับเท่ง
ครับผม
เบลอยู่กับ
พี่โหน่งครับ
พี่โหน่ง
โหน่งนะโอเคนะ
ครีมก็อยู่กับตุ๊กกี้
มาคุณหม่ำอยู่กับทุกคนเลย
ผม3 รอบเลย
แล้วแต่ใครจะเลือกไม่เลือก
ครับผม
มา
จะเรียกเขา
ทีมที่หนึ่งใครครับ เลือกตุ๊กตาเลือกหมวกของท่านได้เลย
ให้เขาได้ให้เขาก่อนพี่โด่งกับน้องเบลค่ะ
ได้ครับ
มาพี่โหน่งน้องเบลและพี่หม่ำจะมาช่วยครับ
ไม่มีปัญหา
เลือกเลยครับ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย ผ่านไปให้ได้นะทีละคนนะครับเดี๋ยวเติมให้เต็มเลย ประคองมาดีๆ ระหว่างเอ้านั่นอะไรสี่คน อุปสรรคมีความสุขมากเลยก่อนไปถึงคานห้ามทำอะไรนะครับ ถ้าข้ามคานแล้ว ระหว่างทางก่อนถึงกลุ่มแดง ฮะก็ลุยเลย
ครับ
ถ้าเข้าเส้นแดงแล้วห้ามนะครับ
ใช้คำว่าลุยเลย
ท่าทางก็มีความสุขมากแต่ทำอะไรได้สิ่งนั้นนะระวังนะ
ฟังดูง่ายๆนะ ฟังดูง่าย
พร้อมนะครับมาไปก่อนนะโหนงไปก่อนนะพร้อมเอามือประคองได้นะฮะที่หัวนะห้ามจับตุ๊กตานะครับพร้อมคนแรกไป ลุยนะครับ
ไปเลย
ไปนะครับไปได้ไปได้ครับเวียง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 ให้ได้ครับเวียงเวียงให้ได้
ไปเลย
อย่าช้า
ไปเลย
ไปได้แล้วอย่าช้ามาดีมากนะ น้ำจะหมดแล้ว เร็วน้ำเวียงไปเวียงไปแรงๆ ไปได้ ได้เลยเอาเวียงครับเวียงเวียงให้ได้ เวียงให้ได้ เอาเอ๊บเอ๊บนิดเดียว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  นิดเดียวนิดเดียว เร็ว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 เอาเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เร็วไปเลยมาไปเลยมาไปเลย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ล้นแล้วล้นแล้วเลยเวลาไปเยอะเลย ดูถ้าโหน่งนี่นะไม่ล้มในป่านี้เต็มไปนานแล้ว
เออ
ล้นอย่าใช้คำว่าเต็มนี่ล้นเลย
โอ้โห
ก็บอกว่าภาระ
ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมดนะคะ3 นาที 4 วินาที
โอ้โห ตัวตั้งมาแล้วนะฮะ
ตั้งมาทุกคน
มาทีมต่อไปใครครับ
ผมขอกันเลย
ใคร
มา
ขอเลย
คุณเอ๋คุณเท่งโอเค
เอาเลย
คุณมามสุดท้าย
พี่แท่งพลิ้วอ่ะ พลิ้วมากเลยอ่ะ
โอเคครึ่งหนึ่งสีเขียวนะทีมที่สองพร้อม
ไป
เอ้า ไม่ได้ไม่ได้โกงไม่ได้นะ
อ๋อตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ได้เลย
โอ้ยขอโทษขอโทษแท่งน้องขอโทษ
แล้ว
ไม่รู้กติกาก็เลยมานี่
ต้องเคารพกติกาทุกอย่างพร้อม พร้อมไปแล้วนะครับเอาละครับไปแล้วครับ ไปได้ไปได้ครับเร็ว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  ไปเลยไปเลย ไปเลยนิดเดียวนิดเดียวมานิดเดียวไปได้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  เร็ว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 ตามเลย ตามเลย ครับเร็วเร็วเร็วได้แล้วได้แล้วเลยข้ามไปเลยได้แล้วตามข้ามไปเลยเอาไปแล้วไปแล้วไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วไปแล้วไปแล้วตาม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 เร็ววิ่งไปหยิบได้วิ่งไปหยิบได้ วิ่งหยิบได้วิ่งหยิบได้เร็ว ลูกบอลลูกบอลลูกบอลเร็วเร็ว เร็ว เร็ว ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยโอเคโอเคตามเลยเอาเอา เร็วโอ้โหเต็มแล้วหยุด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 
พยายาม
ไม่ต้องแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้โห
พยายามจัง
โอ้โหเต็มเร็วมากโอ้โหทีมเขียวนี่เดี๋ยวดูว่าเวลานี่จะเป็นยังไงอุปสรรคน้อย
โอ้เร็วมากเร็วมาก โอ้โห
ให้ทุกแก่ท่าน
ทุกนั้นถึงตัว
โอ้โห
โอ้โห
ดูเวลานะคุณเอ๋คุณเท่ง
1 นาที 15 วินาที
โอ้โห เอาแล้วครับ
หายไปเยอะเลยเอาละสิ
เปลี่ยนเป็นนาที 15เป็นตัวตั้งใหม่แล้วนะครับ
โอ้ทีมนี้จะลำบากหน่อยทีมฝ่ายหญิง
มาต่อไปหญิงสาวนะครับหญิงสาว
เบาๆเนาะ อนุโลม นั่นแหละพอแล้ว
ไม่ได้ต้องผ่านนิดนึงตรง
โอเค โอเค เอาละทีมหญิงสาวทีมหญิงสาว
ทำไงอ่ะ
ถ้าเขาเหวี่ยงไม่ได้ทำไงเนี่ย
เอาว่าไงอ่ะ
จะไปเบี้ยวบิดอยู่ได้ยังไง
อนุญาตนะ
แล้วตุ๊กกี้จะเหวี่ยงยังเนี่ยเข่ามันถึงนี่ป่ะเนี่ย
เอาเฉพาะครีมนี่ข้ามไปเลย
อนุโลมให้น้อง
ข้ามเลย
ไปเลยเอาแล้ว
ข้ามเลย
ตุ๊กกี้ให้ทำ5 ครั้งถ้า5 ครั้งไม่ก็ข้ามเลย
โอเค5 ครั้ง
ใจดี
มัมต้องทำเหมือนเดิม
แล้วตุ๊กกี้จะเฟี้ยงไหมเฟี้ยงไหม
อันนี้จัดการได้แต่ของครีมที่คุณจะขว้างได้ห้ามเกินเข่านะครับ
แต่ว่าตุ๊กกี้คือยันหน้าเลยว่ะ
อันนี้เลือกเอาเลยครับ
โอ้โห
แล้วครีมอ่ะขว้างได้
ห้ามเกินเข่าเอาละครับต้องการมากน้อยบอกครับ เอาละเอาละคนที่หนึ่ง รอ รอบเดียวอยู่ให้ได้เฉพาะครีมที่ข้ามได้เลยคนตุ๊กกี้5 ครั้งถ้าไม่ข้ามป๊บก็ข้ามได้เลย แล้วก็ทุกคนลุยได้หมดยกเว้นครีมนี่ขว้างห้ามเกินหัวเข่านะครับ พร้อม ไปลุยแล้วครับไปแล้วครับเอาละครับ ไปได้ไปได้เวียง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 เร็ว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  เร็วสองไปแล้วไปแล้วข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลยเอาละครับเอาละครับไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วไปต่อเลยไปต่อเลยเสียดายเสียดาย เร็ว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  โอ้โห
โอ้โห
ถือว่าเร็วมากรวดเดียวอ่ะ
ดี เร็วมากเลย
ทีเดียวอ่ะ
ดีเลย
โอ้โหได้เปรียบมากเร็ว
อันนี้เทได้เลยปะ
โอ้โห
จะได้มาคุยกับพี่ไง
มันเลือกแถวนี้อ่ะ
โอ้โหใกล้ไปว่าทีมหญิงสาวนี่
โอ้โห นะหญิงสาว
เร็วมากเดี๋ยวดูเวลาว่าจะถึงนาทีไหมถ้าไม่ถึงโอ้โหชนะเลยนะเนี่ย
โชคดี นะ
ออกมาเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ตอนแรกเท่าไหร่นะทีมเมื่อกี้
3 นาที 4 วิแล้วมาเป็นนาที 15
แล้วก็ 1 นาทีแต่ว่างวดนี้ค่ะ53 วินาที ไม่ถึง1 นาทีไม่ถึง1 นาทีชนะไปเลย
ตอนนี้ก็คะแนนนำไป